พงษ์ชูพุทธ นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เค ยู สี่สี่ นิสิตเก่า คณะวนศาสตร์ รุ่น ห้าสิบ รหัส สองเจ็ดสามเก้าห้าสามเก้าหนึ่ง วันนี้นึก ไอ อารมณ์ดีขึ้นมาก็เลยระลึกถึงตอนเรียนวิชาชีววิทยา ก็เลยอยากจะทำของกล้วยๆก่อนให้มันเห็นเป็น เรื่องเป็นราว เป็น สาระของชีวิตหน่อย ปกติเนี่ยกล้วยมันจะมี เขาเรียกว่าไส้กล้วยเนี่ยมันเป็นแกนกลางนะครับ แล้วพอถึงระยะหนึ่งแล้วมันจะ มันจะให้ผลผลิตเป็น เครือกล้วยแล้วก็ลูกกล้วย แต่ว่า ถ้ามันอยู่สูงเกินไปบางทีเก็บผลผลิตอะไรมันจะลำบาก ก็เลยนึกทฤษฎีว่าถ้าเรา ให้มันออกมานอกลำต้น คล้ายๆนี่คิดนอกกรอบอะ แล้วต่อไปเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมาเป็นเครือกล้วยแล้วก็ลูกกล้วย แล้วก็เราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่าย ก็ ต่อไปก็ติดตามผลงานต่อไปเดี๋ยวจะมีอะไรมาฝากกัน ขอให้ติดตาม ชมต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ